สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำกำลังพลของหน่วยร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ณ นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พร้อมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์การเกษตรพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ผลปุ๋ยพันธุ์พืชไม้ผลพันธุ์ปลาอาหารสัตว์ยาและเวชภัณฑ์ตามโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2568 ให้กับราษฎรจำนวน 3 ตำบลได้แก่ตำบลหนองแวงตำบลโนนหมักมุ่นและตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อสร้างแหล่งอาหารและรายได้อย่างมั่นคงในครัวเรือนสามารถพัฒนาศักยภาพในการดำเนินกิจกรรมการเกษตรแบบยั่งยืนโดยมีผู้รับผลประโยชน์จากโครงการจำนวน 12 ครัวเรือน 36 คนณอาคารพื้นที่ส่วนกลางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว